นี่นี่แหละบ้านผม ถึงแล้ว
เนี่ยเหรอ
ครับ
ถึงละ
ครับ
อ่าอ่าไงอ่ะไปถึงแล้วก็ลงอ่ะ
แม่แม่แม่มีคนกรุงเทพจะมาพักบ้านครับ
โอ้ โอ้ โอ้โหนี่แท็กซี่ที่นี่อย่างนี้เหรอเนี่ย เอา เอา
มาผู้ใดมาลูกจ้าสวัสดีจ้า
เอาสวัสดีครับคุณแม่ครับผม
พี่บอลมาครับ
ครับผมบอลจารุเลิฟครับ
เออจ้าจ้าเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ครับผมโอ้ นี่บ้านใหญ่จังนะเนี่ย อ๋อนี่เป็นศูนย์ศูนย์บริการท่องเที่ยวผาบุคา
แม่เตรียมไว้พอดีเลย
อ้าว โอ้ขอบคุณครับคุณแม่ครับโอ้โหนี่มี
เชิญจ้าเชิญจ้า
มีดอกไม้ให้ด้วยนะครับผม
ของฝากเล็กๆน้อยๆจ้า
คุณแม่นี่นี่นี่อะไรโรงแรมเหรอหรือว่าอ๋อโฮมสเตย์
บอจ้าเป็นโฮมสเตย์ผาบุคาจ้า
อ๋อเหรอครับ
จ้า
นี่คุณแม่ทำมานานยังครับ
ทำมาแต่ปีสี่เก้าจ้า
อ๋อเหรออ๋อพอดีผมมาจากกรุงเทพแล้วเมื่อกี้ไปเดินตลาดแล้ว
จ้า เออไปเจอ
นี่เจอเด็กๆ เขาบอกว่าจะพามาที่บ้าน
อ๋อได้เลยจ้ะ
เอออ๋อมาอยู่นี่ได้แล้ว แล้วยังไงฮะนี่ค่าที่พักยังไงฮะอยู่
ค่าที่พักบ่แพงจ้ะ
อ่าไม่แพงเหรอ
<laughs> เพราะว่าคิดแบบลูกแบบหลาน
อ๋อเหรอผมซื้อของตลาดหมดแล้วกลัวเงินไม่พออยู่ได้หลายวันปะอยู่ได้นะ
จ้า <laughs> บ่เป็นหยังจ้ะบ่เป็นหยัง
อ่า
จ้า
นี่หิวมากแล้วเพราะเมื่อกี้ผมไปหาซื้อของที่ตลาดใช่
อ๋อหิวพอดีเลย
มีด้วย
จ้าจ้าเชิญจ้า
เอาเหรอกินได้เลยเหรอฮะ
จ้าได้เลยแม่แม่เตรียมไว้พอดี
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคไป
กินกับแม่เลย
โอ้คนคนโคราชนี่เขาใจดีเนาะนี่คนคนแปลกหน้ามานี่ก็พาเข้าบ้านกันอย่างนี้เลยเหรอ
จ้าจ้าเชิญจ้า
อ๋อ ครับผมหิวพอดีเอ็ม
กินข้าวเลยโอ้แม่ลืมถามลูกมาจากไหนเอ่ย
โอ้โห ผมกรุงเทพเลยครับคุณแม่มาจากทองหล่อ
อ๋อกรุงเทพโอ้โชคดีมากเลยที่ผาบุคามีโอกาสตอนเราวันนี้น้ำท่วมบ่มีหยังบ่มีหยัง
หนีน้ำท่วมมา โอ้โห ครับ
มาอยู่ผาบุคาน้ำบ่ท่วมจ้ะ
นี่ โอ้โห โอ้เนี่ยโอ้โหมีมีอาหารเซตอะไรอย่างนี้เลย
จ้าแม่กำลังเตรียมจ้ะ
โอ้
จะกินร่วมกับ
โอ้
น้องๆไง
ครับ โอ้โห
นี่คือกับข้าวของแม่จ้ะ กับข้าวพื้นบ้านจ้ะ
ครับผม
ทานได้เนาะกินได้เนาะ
โอ้โห โอ้โหได้ครับนี่ตกใจมาก โอ้โหอาหารดูสวยมาก นี่ผมไม่รู้จะเริ่มกินอะไรก่อนเนี่ยผมควรจะเริ่มอะไรก่อนนี่เนี่ยดูทรงแล้วอันนี้
จ้า จ้านี่คือลาบหมู
อ๋อโอเค
นี่คือน้ำพริกแมงดา
อ่า
จ้า อันนี้ก็ปลาทูบวกกับ ปลานิล
อื
<laughs> อันนั้นก็ไข่เจียว
ม อันนี้ใครลาบอะแม่แม่ลาบเองเหรอ ทำกันเองเหรอ
จ้า จ้าแม่ทำเองจ้า
อืมมันเปรี้ยวมากเลยเนาะเปรี้ยวเปรี้ยว คือ
ลาบนี่จะต้องเปรี้ยวจ้ะ
เนาะ
จ้าต้องเปรี้ยวถ้า
มันเปรี้ยวแบบคือผมชอบนะอร่อยแต่ว่าลาบลาบเวลาเรากินที่กรุงเทพเนี่ย
ถ้าบ่เปรี้ยวมันจะ
มันจะไม่เปรี้ยวขนาดนี้มันจะเผ็ดเผ็ดอันนี้มันเน้นความเปรี้ยว อร่อยมาก กินแล้วรู้สึก สดชื่นอ่ะอันนี้อันนี้ปกติเขากินกับอะไรครับคุณแม่
เดี๋ยวกินกับผักต้มนี่ไง
อ๋อกินกับผักต้มเลยเหรอ
ต้มอันนั้นผักสดจ้ะ
ผมผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องเรียก เรียกผู้ชายที่แบบมีผู้หญิงเยอะๆว่าเป็นแมงดาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้ำพริกผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ
อันอันนี้แม่ขอมาตอบเนาะ
แล้วก็กินได้เลย บะตอบไม่ต้องตอบบะตอบ แต่ลองดูนี่ครั้งแรกในชีวิตของผมนี่ผมจะกินน้ำพริกแมงดาไม่เคยกินเลยนะตลอดชีวิตนี้ อืม
พอดีบ่จ้ะเผ็ด
เดี๋ยวขนลุกอ่ะคือสำหรับคนที่ไม่เคยกินแมงดามาก่อนเนี่ยบอลว่า คงยากที่จะหาคำมา มาอธิบายไอ้กลิ่นหรือรสชาติอันนี้ได้แต่ว่า มันหอมนะหอมแบบแปลกๆเนาะปลาอะไรครับคุณแม่ครับปลาทูเห็นชัดๆแล้วแล้วนี่ปลาอะไรครับ
ปลานิ้นจ้าพอดี ใส่ไฟแห้งไปหน่อยก็เลยเป็นสีนี้
ใส่ อ๋อใส่ไฟแรงไปนิดนึง
จ้าต้องใส่ไฟแห้งจ้าเพราะมันถึงจะดับกลิ่น
อ่ะ ครับอันเนี้ยผมต้องลองตักดูนะ
จ้ะ
เพราะนี่มันไม่ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ
จ้า
ให้คุณแม่แล้วกินหากินกันอย่างนี้เนี่ยก็ประหยัดไปได้เยอะเลยดิไม่ต้องไปช้อปปิ้งไม่ต้องไปตลาดนะครับ
บ่จ้ะผักก็เก็บในสวนจ้ะ
อืม
ก็ที่สวนของแม่ก็มีพวกพืชผักสวนครัวจ้ะมีมีผลไม้
อืม อืม
มีบ่อปลาจ้ะ
อืม นะฮะ
มี
กินกันเองในนี้
จ้ะส่วนมากในสวนแม่จะปลูกผักสมุนไพรจ้ะ
อันนี้เหมือนกับยึดหลักวิถีพอเพียงเลยนะครับเนี่ย
จ้ากะ
ใช่ไหมครับ
จ้ะ
อืมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าบางทีเราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยเงินเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าจะออกจากบ้านเนี่ย ก็ต้องใช้จ่ายแล้วแต่ที่นี่เนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีเงินก็อยู่ได้
จ้ะอยู่ได้
อย่างนี้ก็รวยแล้วสิแม่ เก็บเงินรวยเก็บเงินได้เยอะเลยเนี่ยและที่สำคัญคืออาหารเหล่านี้นอกจากจะอร่อยแล้วก็มีรสชาติที่มีความเป็น ดั้งเดิม มันสะอาดด้วยเนี่ย ไม่มีสารพิษด้วยเนาะ
จ้าบ่มีสารพิษจ้ะ
อืม อืม อร่อยมาก เฮ้ยแม่ครับมี
จ้า
อะไรที่มันเด็ดหรือว่าพิเศษกว่านี้ไหม
โอ้มีจ้ะ
อะไรนะ
โอ้ยหลายอย่างเลย
หรอ
จ้า
มีอะไรบ้างอ่ะ
แม่แม่มีให้เลือกตั้งหลายอย่าง
เยอะเลย
จ้า
มีอะไรบ้าง
ผัดเผ็ดปลาไหลต้มเป็ดปลาไหล
อ่า
แล้วก็ มีกบมะระด้วย
กบมะระ
จ้ามีกบมะระ
มันคืออะไรฮะกบมะระเนี่ย
<laughs> กบมะระก็คือคางคกบ้านเฮาน่ะจ้า
เหรอเอามากินด้วยเหรอข้างคกด้วยอ๋อ
จ้า กินได้ แต่ต้องทำเป็นเขาบอกว่าเป็นยาสมุนไพรด้วยแล้วก็มีแมงดา
ครับ อ่า แมงดา
จ้ะแล้วก็มีตัวแมงแมงกะช้อน
อ่า แมงกะชอน
จ้ะแล้วมีลาบปูนา
ลาบปูนาปูนาเอามาทำลาบด้วย
จ้าซึ่งไปขุดมาจากนามาทำลาบ
เออ
แซ่บ
เออ
จ้ะ
โอ้โห อยากลองเห็นแล้วอะแม่พาไปดูหน่อยได้ไหม
อืม ได้เลย
ไปไปดูกันดีกว่า
จ้ะ
เดี๋ยวค่อยมากินก่อนผมอยากไปเห็นเออไปเลยอยากเห็นละไปการเดินทางมาที่
ไปตอนนี้เลยเหรอ ไป
บ้าน บุคาครั้งนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้มา เห็น วิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ แล้วก็การเป็นอยู่อย่างพอเพียงจริงๆพอมาเห็นอย่างนี้ก็เลยทำให้เรา รับรู้ได้ว่าเออไอไอ ไอ theory เนี่ยหรือว่าแนวความคิดเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันใช้ได้จริง แล้วก็ใช้ได้ดีซะด้วยกับกับคนในชุมชนนี้ฮะ
แม่เปียวเพิ่นขัวแมงจีซ้อนจ้ะ
โอเค อ่ะ
นี่
เฮ้ย
เคยเห็นบ่จ้ะ
นี่ นี่อะไรครับเนี่ย
นี่บอลต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่เคยกินแมลงใดๆมาก่อนเลย รสชาติของมันจะเป็นยังไงไม่รู้ละไปชิมกันก่อนเนอะ
แมงครับ
แมงแมงจีนูน
ไม่ไม่
แมงครับหรือแมง
บ่จ้ะ
นี่แมง
กินูน
จ้ะ
โอ้แมงกินูน
แมงกีนูน
จ้ะกินได้แซ่บ
อ่าเนี่ยแมงกินูน
แมงกีนูนนี่กรุงเทพเราเรียกว่าแมงทับเอามากินได้ด้วยเหรอคะเนี่ย
ค่ะกินได้ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
โอ้โห นี่กินทุกอย่างเลยนะเนี่ย
เป็นอาหาร ค่ะกินทุกอย่างอาหารพื้นบ้าน
โอ้ไม่น่ามีน้ำมีนวลจังเลยนะเอาลองได้เลยเหรอ
ลองได้ลองได้ลองได้ จ้าลองได้เอา
โอ้เนี่ย แหมแม่
เอาแบบใดดี
เอาเอาตัวตัว
เอาสักตัวหนึ่งก่อนได้ไหมเอาตัว
เอาเอา
หนึ่ง
หนึ่งได้ไหมไม่เคย
ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวที่
กินนะ
เอาเอาตัวไหนดีนะ
ตัวนี่แหละเออ
อุ้ยตัวนี้
เอาเอาตัวเล็กๆก่อนไหม
ตัวเนี่ย
เออนี่นะ
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
อ่ะลองดูลองดู
นะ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 
เอาเอาเอาขาออกไหม
ลองเบิงลองเบิงแซ่บ
อืม
อืมอ่ะดูฮะดู นี่ของจริงนะไม่ใช่เฟรนช์ฟรายนะครับ This is um, Thai French fries อ่ะลองชิมครั้งแรกในชีวิตนะ
ลองชิม เป็นยังไงเป็นไงนวล
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก ชอบ อร่อยมากอันเนี้ย
ลองชิมอีกไหม
ผมแนะนำนะร้านอาหารในกรุงเทพลองเอานี้ไปทำบ้างอร่อยจริงๆรสชาติมัน มันจะเค็มเกลือฮะเค็มเกลือแล้วมันมันมีรสขมหน่อย รสขมผมแต่ว่าขออีกอันนึงได้ไหม
ค่ะ
อืมขออีกตัวหนึ่งกินละ
เอา สักตัวหนึ่ง
ไม่สนแล้วตอนเนี้ย นี่
ตัวเล็กๆเหรอคะ
คั่วกับใบมะกรูดนะฮะจะเห็นนี่เอามาสองตัว นี่กินจริงๆนะครับไม่ได้มีเอฟเฟกต์นะฮะรายการ อืม
เป็นยังไง
คือเคี้ยวแล้วมันมีความมันออกมากับน้ำออกมากับตัวผิวหนังมัน มันมันเค็มๆแล้วแต่มันขมนิดนึง อืมอร่อยมากผมชอบจานเนี้ย จานนี้ซื้อเลยอ่ะ
จ้า <laughs> ได้เลย
สุดยอดเลยครับผม
ค่ะ
โอ้โหผม
ขอบคุณค่ะ
เชฟเปรี้ยวเชฟเปรี้ยวสุดยอดเลย หลังจากที่ชาวบ้านนะครับไปจับเอา สัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแมง ปลากบหรือ whatever ก็จะเอามาที่จุดนี้ฮะนี่คือจุด ทำอาหาร ก็คือจุดเชือดนั่นเองนะฮะ วิธีของชาวบ้านนี่ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ที่ น่าสนใจมาก คือปลูกต้นไม้ ปลูกผักอะไรในในในบริเวณบ้านเพื่อเอามาใช้ทำอาหาร สัตว์ต่างๆเนี่ยก็หากินจากแถวนี้ไม่ได้ไปซื้อที่ตลาดที่ไหนนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นเวลาเขาจับมาเนี่ยเอ่อเขาไม่ได้ไปจับมาลักษณะเยอะหรือว่าลักษณะแมสที่จะเอาไปขายต่อเขาจับมาในจำนวนที่มันพอดิบพอดีสำหรับคนในครอบครัวที่จะบริโภค
ตบให้ตายตบให้ตายเมียมักง่ายเอาไว้ทำไม
สุดยอด I love Thailand
ตบให้ตายตบให้ตายเมียมักง่ายเอาไว้ทำไม
นี่จะทำอะไรฮะอันนี้ อันนี้เป็นอะไร
ต้มเปรตอ่ะ
ต้มเปรตปลาไหลเนี่ยนะฮะ นี่ คือเมื่อกี้มันจะต่างกับอันที่คุณพ่อเขาทำอันนั้นเขาไปหั่น
อันนั้นผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพราแต่ต้มเปรตเราจะใส่ไปทั้งตัวเหรอฮะ
ใส่ทั้งตัว
อ๋อ แล้วมันมันต้มยังไง มีเครื่องยังไงฮะ
นี่ค่ะ
โอ้โห นี่เยอะจังเลยนะเนี่ย ชื่อนี่น่ากลัวเหมือนกันนะฮะ ต้มเปรตแล้วมันจะน่ากลัวขนาดไหนเนี่ย ขอคุณแม่สำรวยพาเราไปดูต้องไปลองดูหน่อยนะ
ก็ต้องลองดูค่ะ
อ่ะ ก็ใส่เครื่องลงไปเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
นานไหมจ๊ะ
ก็ไม่นานหรอกค่ะ
คือคือกลิ่นกลิ่นมันออกมาจาก จากหม้อนี่เลยนะมันแซ่บแน่นอนอ่ะ โอ้โห แม่สำรวยนะครับ พร้อมที่จะใส่ปลาไหลลงไปแล้ว นี่ก็แค่ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องไปหมักหมึกอะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องหมัก
เอาเลยฮะแม่สำรวยมาดูกัน ใส่เข้าไปโอ้โห เผื่อผมจับได้ที่บ้านบ้างจะได้ทำไง โอ้ยตายยังครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห เฮ้ย มันยังไม่ตายอ่ะ โอ้ย
ใส่เครื่องปรุง
แต่มันหอมน่ากิน คือโมเมนต์สยองเมื่อกี้ผ่านไปแล้ว
ไหน นี่ปะ
โอ้โหนี่มันลงมาอย่างนี้เลยนะฮะ
แล้วเกลือล่ะ
ผมเข้าใจแล้วว่าไอ้คำที่เขาบอกว่าต้มเปรตเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพภาพของที่ผมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ คือเครื่องแกงต่างที่มันดูสีสันแสบแล้วมันมันร้อนมันหนักเนี่ยบวกกับปลาไหลที่ใส่เข้าไป เหมือนมันตกนรกยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ
ตบให้ตายตบให้ตายเมียมักง่ายเอาไว้ทำไม
โอเคเผลอแป๊บเดียวเนี่ยต้มเปรตก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะคุณแม่อ่ะ
เนียน
แม่สำรวยไอ้นี่คืออะไรฮะเราจะมาทำอะไรกันต่อ
อันนี้ผัดปลาไหล
ผัดปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหลแฟนเพลงบอลจะรู้เลิฟเดี๋ยวถ้าเรามี meeting ผมก็จะทำปลาไหลผัดเผ็ดให้กินนะฮะ แต่ว่าวันนี้เรามาศึกษาของ original กัน ตากล้องหอมไหมครับ โอ้โหดูน่ากินจริงๆนะเนี่ย อ่า นี่ฮะ ปลาไหลที่จับมาจากท้องนาสดๆ ที่โคราชเนี่ยนะครับตัวเบ้อเร่อเลยแล้วก็เอามาผัด กะเพรา อืมกลิ่นนี่กลิ่น กลิ่นมันไม่ไม่เหมือนปลาไหลนะกลิ่น กลิ่นมันดูซ่าๆแล้วก็เหมือนเหมือน เหมือนเหมือนหมูป่าหรือไม่รู้เหมือนอะไร ถูกต้องแล้วครับ สุดยอดบ้านเลย
จ้าขอบคุณจ้ะ
โอ้โห อร่อยจริง โอ้โหอร่อยมาก
เค็มไปหรือเปล่าคะ
เอ้ยขออีกอันได้ไหม กินอีกอันหนึ่งนี่มีใบกะเพรามาด้วยนะครับแล้วก็มีเนื้อปลาไหลตรงนี้ คุณผู้หญิงชาวกรุงเทพที่เคารพรักครับถ้าคุณกลัวปลาไหลนะครับคุณจะเปลี่ยนความคิดถ้าได้ลองชิมฝีมือของแม่สำรวย ใบกะเพรานี่หอมมาก ไม่มีกลิ่นปลาไหลเลยมันจะกลิ่นใบกะเพราแล้วก็เนื้อมัน กรุบกรับอ่ะ กรุบกรับอ่ะ อู้ ชอบ I love you ขอกอดทีครับคุณแม่โอ้โห สุดยอด สุดยอดนะปลาไหลโอ้โห นี่กินมาถึงขนาดนี้แล้วเรายังพอมีปลาไหลเหลืออยู่บ้างไหมแม่
มีเหลืออยู่จ้ะ
คือผมเห็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาผมไปกินอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมเขาหมดเงินไปไปไปกินไอ้ไอ้ปลาไหลย่างอยากลองทำบ้างแบบสไตล์ไทยๆมีไหมมีเหลือไหม
จ้า มีจ้าได้เลย
มีเหลืออยู่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูผมย่างปลาไหล
จ้า
แบบคนญี่ปุ่นก็บ้าง
บอลก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันครับว่าปลาไหลเนี่ยสามารถนำมาทำอาหารได้หลายเมนู นี่ถ้าหลายๆหมู่บ้านจะนำปลาไหลย่างเกลือมาทำเป็นสินค้าโอท็อปบอลว่าก็โออยู่นะ
โอ้นี่เดือดซ่าเลย คือความร้อนนี่มันร้อนมากนะฮะอาจจะเห็นว่ามันเป็นเตาแบบอั้งโล่เตาแบบธรรมดาไม่มีแก๊สอะไรแต่มันร้อนนะ แต่ผมว่าข้อสำคัญคือเวลาย่างมันแบบนี้มันคงจะมี ความหอมหรือกลิ่นบางอย่างนี่มันมันมันชวนกินแล้วมันต้องพลิกเมื่อไหร่ยังไงฮะพ่อ โอ้โหนี่พ่อเล็งเหมือนเล็งพระเลยนะเนี่ย <laughs> ดูส่องเหมือนส่องพระเลยนี่มันมันมันเริ่มฟูขึ้นมานะไอ้นี่ตอนแรกปิดนี่มันฟูขึ้นมาแล้ว อ๋อโอ้โหนี่นี่นี่เหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นเลย ไม่ต่างเลยฮะเนี่ย อันนี้ก็คือเราแค่โรยใส่เกลืออย่างเดียวเลยนะใส่ เกลือกับพริกไทยหน่อยแล้วก็ย่างเลยแค่นี้เองก็กินได้เลยเฮ้ยพ่อฮะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากินปลาไหลเสร็จเนี่ยคือผมอยากไปเห็นน่ะอยากไปดูว่า ปลาไหลมันอยู่ยังไงจับมันยังไงวิธีการจับทำแบบไหนพ่อพาผมไปดูได้ไหมฮะ
ได้ไปจับแถวทุ่งนานี่ใช่ไหม ไปดูกันเลยนะเผื่อผมกลับกรุงเทพจะไปหาจับปลาไหล แถวแถวแถวกรุงเทพบ้างนะเผื่อสาวๆจะมาชอบผมมั่งอะไรอย่างเงี้ย เอาละหลังจากที่เราได้กินปลาไหลย่างเกลือไปแล้วก็ต้องบอกนะครับว่ารสชาติเนี่ยมันไม่ได้ต่างไปจากในร้านที่เขาทำกันเลยอร่อยพอๆกันแหละความสดของตัวปลาไหลบวกกับความหอมของถ่านที่เขาใช้ย่างปลาเนี่ยช่วงหน้าบอลจะพาคุณไปดูวิธีการดักจับปลาไหลกันครับ